อัปเดตข่าวบ้านหม้อ วันพุธที่ 19 ตุลาคม 2565 นายสอยปานแก้ว นายกอบต.บ้านหม้อ พร้อมจ่าเอกโยธินเอิบอิ่ม หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่พัฒนาและปรับภูมิทัศน์บริเวณซอยเคียงนาพื้นที่หมู่ที่ 6 เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่ วันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2565 สถานีอนามัยตำบลบ้านหม้อบริการฉีดวัคซีน หยอดวัคซีน และตรวจสุขภาพ ให้กับเด็กตามกลุ่มช่วงวัยจำนวน 14 ราย ณ สถานีอนามัยตำบลบ้านหม้อ และในวันเดียวกันคณะทำงานเพื่อควบคุมกำกับการประกอบกิจการในเขตพื้นที่ตำบลบ้านหม้อนำโดยนางสาวธัญลักษณ์นาคขำปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรับผิดชอบพื้นที่ตำบลบ้านหม้อนายยงยุทธเทพบุรีผู้แทนจากสาธารณสุขอำเภอเมืองเพชรบุรี นางสุภาพรจิรานิชกุลรองนายกอบต.บ้านหม้อนายเสมอจัดพลรองปลัดอบต.บ้านหม้อฝ่ายปกครองตำบลบ้านหม้อและเจ้าหน้าที่อบต.บ้านหม้อลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการในเขตพื้นที่ตำบลบ้านหม้อเพื่อตรวจสอบและให้คำแนะนำที่เป็นแนวทางปฏิบัติแก่ผู้ประกอบการและเป็นการป้องกันมิให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญต่อประชาชน วันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 นายอาทิตย์เถื่อนกิ่นนายช่างโยธาอบต.บ้านหม้อพร้อมคณะกรรมการตรวจงานจ้างลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคสร.ถนนหน้าโรงกวนพื้นที่หมู่ที่ 1อบต.บ้านหม้อขอเชิญเข้าร่วมโครงการลดปริมาณขยะเพื่อพัฒนาสังคมท่านสามารถคัดแยกขยะครัวเรือนเพื่อลดการทิ้งและนำกลับมาใช้ประโยชน์พร้อมทั้งเป็นการช่วยเหลือสังคม โดยเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรม1บ้าน1ถุงคนบ้านหม้อทำบุญด้วยขยะท่านสามารถคัดแยกขยะรีไซเคิลที่นำไปขายได้อาทิขวดกระดาษพลาสติกหนังสือพิมพ์หนังสือเรียนหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดแล้ว 2. กิจกรรมถุงพลาสติกแลกไข่ถุงพลาสติกที่ใช้แล้วสามารถนำมาแลกไข่กับงานสิ่งแวดล้อมได้โดยมีเงื่อนไขว่าถุงพลาสติก1กิโลกรัมจะแลกไข่ไก่ได้3ฟองและกิจกรรมน้ำมันพืชใช้แล้วน้ำมันทอดซ้ำอย่าเพิ่งทิ้งให้นำมาบริจาคกับอบต.บ้านหม้อโดยเรายินดีไปรับที่บ้านของท่านสิ่งแวดล้อมดีเริ่มได้ที่บ้านเราสนใจเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวสามารถติดต่อได้ที่งานสิ่งแวดล้อม 032-419-735 แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ